สวัสดีค่ะ Topsib เบียน หากจะพูดถึงเทคโนโลยีของมนุษย์เราในปัจจุบัน ก็ต้องบอกเลยว่าพัฒนาไปไกลมาก จนบางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงด้วยซ้ำว่าโห มันมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย เทคโนโลยีเหล่านั้นมีทั้งช่วยอำนวยความสะดวกสบายในชีวิต ไปจนถึงช่วยโลกของเรามีอายุที่ยืนยาวมากขึ้น เทคโนโลยีสุดเจ๋งพวกนี้จะมีอะไรกันบ้าง และจะชวนอึ้งแค่ไหน ไปรับชมกันได้เลย ถังดับเพลิงคลื่นโซนิก เวลาพูดถึงการดับเพลิง หลายคนคงจะนึกถึงถังดับเพลิงที่ปล่อยโฟมเคมี หรือน้ำออกไปดับไฟใช่ไหมล่ะ แต่จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถดับไฟได้ด้วยคลื่นเสียง สองนักเรียนสาขาวิศวกรรมจากสหรัฐได้คิดค้นอุปกรณ์ดับเพลิงขนาดพกพา น้ำหนัก 9 กิโลกรัม และใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ ซึ่งมันสามารถดับเพลิงได้ด้วยคลื่นความถี่ต่ำ โดยคลื่นที่ปล่อยออกมาจะอยู่ในช่วง 30-60 เฮิรตซ์ หากเราลองฟังดู มันจะคล้ายกับเสียงเบสของดนตรีฮิปฮอปเลยล่ะ โดยคลื่นเสียงพวกนี้จะถูกปล่อยออกไปรบกวนมวลอากาศ ทำให้ออกซิเจนถูกผลักออกไป เมื่อไม่มีออกซิเจน ไฟก็จะดับลงนั่นเอง ข้อดีที่สุดของมันคือการไม่ใช้สารเคมี และไม่ทำให้อาคารเสียหาย สองหนุ่มยังบอกอีกด้วยว่า หากสามารถติดตั้งเข้ากับโดรนได้ จะสามารถดับไฟป่าได้โดยไม่ต้องเอาชีวิตคนไปเสี่ยงได้เลย Mojo Vision คอนแทคเลนส์อัจฉริยะนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท Mojo Vision โดยช่วงแรกเริ่มของโครงการนี้จุดประสงค์หลักคือการช่วยเหลือผู้มีปัญหาทางสายตา แต่หลังจากการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า 7 ปี พวกเขาทำให้ผู้ใช้เลนส์สามารถเห็นภาพการแจ้งเตือน แผนที่ หรือข้อมูลต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับระบบข้อมูลต่างๆ ผ่านเลนส์ได้ ซึ่งภาพจากจอประมวลผลขนาดจิ๋วมีความคมชัดถึง 14,000 พิกเซลต่อนิ้ว หรือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆแล้วก็มันไม่ต่างอะไรกับการที่เราดูจากสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปเลย นอกจากฟังก์ชันจะสุด cool ตัวเลนส์ยังมีหลากหลายสีสันให้เลือกใช้กันเพียบ เอาใจสายแฟชั่นสุดๆ แต่เราก็คงต้องรอกันไปก่อน กว่าเจ้า Mojo Vision AR Contact Lens จะออกมาวางขายให้ได้ใช้กันก็คงอีกสักพัก เอาเป็นว่าเราคนนึงล่ะที่ตั้งตารอ Ocean Wave Electricity อย่างที่รู้กันว่ามหาสมุทรครอบครองพื้นที่ไปกว่า 70% ของโลก หลายคนจึงเชื่อว่ามันสามารถกลายเป็นแหล่งพลังงานขนาดใหญ่ได้ แต่กลับไม่มีใครนำพลังงานนี้มาใช้จริงๆ จังๆ ในขณะที่น้ำมันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้หมดลงไปเรื่อยๆ ส่วนเทคโนโลยีกังหันลมหรือถ่านหินก็ดูจะล้าหลัง และไม่เป็นมิตรกับโลกสักเท่าไหร่ แต่สหรัฐขอไปก่อนไม่รอแล้วนะ ตั้งแต่ในช่วงปี 1980 พวกเขาเริ่มพัฒนาการสร้างพลังงานสีขาวด้วยวิธีอื่น หนึ่งในนั้นก็คือการพัฒนา Ocean Wave Electricity หรือพลังงานไฟฟ้าจากคลื่นทะเล ทำให้ในปัจจุบันเกิดเป็นเจ้าโดนัทชื่อว่า Blue Light Server ทุ่นสูงลอยตัวในน้ำ โดยใช้การขึ้นลงของคลื่นเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ยังไงก็ตามอาจต้องใช้เวลา 5-10 ปี ก่อนที่เทคโนโลยีพลังงานคลื่นจะสามารถแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลได้ ซึ่งจากการคาดการณ์การเคลื่อนไหวที่ไม่มีที่สิ้นสุดของมหาสมุทรมีพลังงานเพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการพลังงาน1 ใน 4 ของประเทศเชียว สมาร์ทวอชพลังงานเหงื่อ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักสมาร์ทวอชกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ หากเราใช้จนแบตหมดก็ต้องไปเสียบชาร์จกันสักพักกว่าจะเอามาใช้ต่อได้ แต่จะเป็นยังไงกันนะ หากเราสามารถชาร์จแบตได้ด้วยเหงื่อ ทีมวิจัยของสิงคโปร์ได้พัฒนาแบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่สามารถชาร์จไฟให้สมาร์ทวอชใช้งานได้ 20 ชั่วโมง ด้วยเหงื่อเพียง2 ซีซี แค่ฟังก็ร้องโอ้โหแล้วใช่ไหมล่ะ โดยนักวิจัยได้ใช้หมึกชนิดพิเศษ ซึ่งประกอบด้วยเกล็ดเงินและโพลิเมอร์ เมื่อมันมาเจอกับเหงื่อของเรา มันจะจับตัวกันเป็นก้อน และก่อให้เกิดการไหลของกระแสไฟฟ้า จากการทดลองปั่นจักรยานแค่ 30 นาที ก็สามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าได้ถึง 4.2 โวลต์ ซึ่งนั่นก็เพียงพอสำหรับการชาร์จแบตแล้ว แถมขนาดมันก็บางมาก เพียง2 คูณ 2 เซนติเมตรเท่านั้น ที่สำคัญมันยังสามารถช่วยโลกเราลดขยะอิเล็กทรอนิกส์อีกด้วยนะ ควอนตัมคอมพิวเตอร์ หลายๆคนคงเคยได้ยินชื่อควอนตัมคอมพิวเตอร์กันมาบ้างใช่ไหมล่ะ แต่หากอธิบายให้ง่ายที่สุด มันคือคอมพิวเตอร์ที่สามารถประมวลผลได้ในเวลาอันรวดเร็ว มันทำมาจากอะตอมของฟอสฟอรัสแบบเดี่ยว ถูกห่อหุ้มไว้ภายในชิปซิลิคอน และติดตั้งไว้กับทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆ ซึ่งทั้งหมดต้องอยู่ภายใต้อุณหภูมิต่ำกว่า0 องศา ในปัจจุบันมนุษย์เราก็ยังพัฒนาควอนตัมคอมพิวเตอร์กันอยู่ และดูเหมือนว่าต้องใช้เวลาอีก 10 ปีกว่าจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆ แต่หากทำสำเร็จมันจะรวดเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ปกติเป็นพันล้านเท่าเลยล่ะ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสุดเจ๋งที่จะมาเปลี่ยนโลกในอนาคตอย่างแน่นอน ฟาร์มลอยน้ำ ฟาร์มลอยน้ำสุดเจ๋งแห่งนี้ถูกสร้างมาเพื่อลดพื้นที่ใช้สอย การที่มันลอยอยู่บนน้ำทำให้ไม่จำเป็นต้องมีที่ดินเพื่อปลูกสร้าง เบลาดอน บริษัทสัญชาติเนเธอร์แลนด์ ได้เปิดตัวฟาร์มโคนมลอยน้ำแห่งแรกของโลก โดยมีวัวถึง 40 ตัวที่ลอยอยู่เหนือน้ำ ฟังดูแปลกไหมล่ะ อีกทั้งยังมีหุ่นยนต์คอยรีดนมจากเต้าของพวกมันอีก ซึ่งพลังงานหลักในฟาร์มนี้มาจากแผงโซลาร์เซลล์ที่คอยกักเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์เพื่อนำมาใช้หมุนเวียนในฟาร์ม และ 80% ของอาหารที่วัวกินล้วนเป็นของเหลือจากอุตสาหกรรมอาหาร นอกจากจะประหยัดพื้นที่แล้วยังมุ่งในเรื่องพลังงานสะอาด แถมยังให้ผลผลิตที่มีคุณภาพมากกว่าเดิม นี่ก็นับเป็นเทคโนโลยีสุดฉลาดล้ำที่จะช่วยโลกของเราสุขภาพดีขึ้นนะ บล็อกเชนเทคโนโลยี ย้อนกลับกันไปเมื่อปี 2008 ได้มีสกุลเงินดิจิทัลที่ทุกคนคุ้นหูถือกำเนิดขึ้น นั่นก็คือ บิตคอยน์ โดยเป้าหมายของซาตาชิผู้กำเนิดบิตคอยน์คือต้องการสร้างสกุลเงินที่ไร้ตัวกลาง ไม่มีบุคคลที่ 3 มาคอยควบคุมให้วุ่นวายใจ บล็อกเชนเองก็คอดคานตามกันมาติดๆ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ บล็อกเชนคือเทคโนโลยีที่ยกระดับความเป็นส่วนตัวของเราไปอีกขั้น โดยมันจะคอยจัดเก็บข้อมูลและประมวลผลไม่ผ่านตัวกลาง ข้อมูลต่างๆที่ถูกบันทึกลงไป จะถูกจัดเก็บทำเป็นสำเนาไว้ในเครื่องของทุกคน เหมือนห่วงโซ่ต่อกันไปเรื่อยๆ ซึ่งทุกคนจะรับทราบร่วมกันว่าใครเป็นเจ้าของ และธุรกรรมการเงินทั้งหมดบนนั้น จะถูกปกป้องจากบุคคลภายนอกด้วยตัวมันเอง หากต้องการจะแฮ็กข้อมูลแล้วก็ต้องแฮ็กคอมพิวเตอร์ทั้งโลกให้ได้ซะก่อน ซึ่งมันคงเป็นไปไม่ได้ เป็นไงล่ะ สุดเจ๋งไปเลยใช่ไหมคะ ซีโนบอท หุ่นยนต์ตัวจิ๋วขนาดไม่ถึง 1 มิลลิเมตรตัวนี้ ถูกพัฒนาและทดลองมาจากเซลล์ของกบแอฟริกัน จะบอกว่าหุ่นยนต์ก็จะไม่ถูกซะทีเดียว เพราะทุกส่วนประกอบของมันทำมาจากเนื้อเยื่อและเซลล์ต่างๆจากสิ่งมีชีวิต ดังนั้นเรียกมันว่าหุ่นยนต์ชีวะจะดีกว่า โดยพวกมันสามารถเคลื่อนไหวได้จากเส้นใยที่งอกออกมาจากเซลล์ของมันเอง และพวกมันยังชอบทำงานกันเป็นกลุ่ม แถมยังซ่อมแซมตัวเองได้ด้วย ซ้ำยังมีชีวิตอยู่ได้หลายวัน จากพลังงานสะสมในเซลล์ เมื่อตายก็สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติ ไม่ทิ้งมลภาวะไว้เลยสักนิด นักพัฒนาคาดว่าในอนาคตซีโนบอทอาจจะถูกนำไปใช้ประโยชน์หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเก็บขยะไมโครพลาสติกในทะเล ไปจนถึงลำเลียงยาเข้าไปในร่างกายผู้ป่วย โอ้โห เรียกได้ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกของเราไปเลย เทคโนโลยี Li-Fi ในยุคที่อินเทอร์เน็ตเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา ทุกๆคนคงรู้จัก Wi-Fi กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่เจ้า Li-Fi เป็นเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่จะส่งสัญญาณเครือข่ายผ่านแสงจากหลอดไฟ ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ขอแค่มีความสว่างจากหลอดไฟ ก็จะสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ทันที อือหือ ล้ำไปอีก ซึ่งการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ยังคงทำกันอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดทีมวิจัยจากออกฟอร์ดทดสอบพบว่าความเร็วของการรับส่งข้อมูลผ่านแสงไฟเร็วถึง 10.5 Gbps เร็วกว่า Wi-Fi ปัจจุบันเป็นร้อยเท่าเลยล่ะ แม้จะฟังดูเป็นเทคโนโลยีที่น่าทึ่งขนาดไหน แต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง ในขณะที่คลื่นวิทยุสามารถรับส่งข้อมูลถึงกันได้ แม้จะมีกำแพงหรือตึกมาขวาง แต่สำหรับ Li-Fi หากมีสิ่งมาบดบังแสงเมื่อไร การเชื่อมต่อก็จะขาดไปเช่นกัน แต่ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาและจับตามองกันต่อไป เครื่องยิงดาวเทียมสปินลอน หากจะพูดถึงการส่งดาวเทียมขึ้นไปบนอวกาศ เราคงจะคุ้นเคยกับการส่งมันขึ้นไปด้วยจรวดขนส่ง แต่นั่นก็จะดูเป็นวิธีที่เริ่มจะล้าสมัยแล้ว ซ้ำยังใช้เชื้อเพลิงมหาศาล งานนี้บริษัทสปินลอนของอเมริกาไม่รอช้า พวกเขาคิดค้นวิธีใหม่ในการส่งดาวเทียมไปนอกโลก โดยใช้พลังงานไฟฟ้าหมุนแขนกลเพื่อสร้างพลังงานจนแทนการใช้เชื้อเพลิง แขนกลพวกนี้จะใช้เวลาหมุนราวๆ2 ชั่วโมง ก่อนจะปล่อยจรวดออกไปด้วยความเร็วเหนือเสียง มันสามารถไปไกลถึง 60 กิโลเมตรจากพื้นดิน โดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงเลยแม้แต่น้อย ทำให้มันสามารถลดต้นทุนสำหรับเชื้อเพลิงได้มหาศาล แถมตัวจรวดที่ใช้ส่งดาวเทียมยังนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีก เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ลดต้นทุนและลดมลภาวะไปในตัว คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม Algae Fuel ในยุคปัจจุบันที่พลังงานต่างๆ เริ่มจะขาดแคลน พลังงานทางเลือกจึงเป็นสิ่งที่เหล่านักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจกันมาก หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าสาหร่ายที่เราพบเห็นกันได้ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายเซลล์เดียว ไปจนถึงสาหร่ายทะเล แต่รู้กันไหมคะว่าสารสกัดจากพวกมันสามารถนำไปใช้ผลิตเป็นเอทานอลเพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้กับยานพาหนะได้ด้วย นั่นคือ algae fuel ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเราคงเคยได้เห็นการสร้างเชื้อเพลิงจากถั่วเหลืองหรือข้าวโพดกันมาบ้าง แต่สิ่งเหล่านั้นก็มีปัญหาทั้งเรื่องพื้นที่และระยะเวลาการผลิต ต่างจากเจ้าสาหร่ายพวกนี้พวกมันโตเร็วมาก แถมขึ้นได้ทุกที่ นอกจากนั้นสาหร่ายพวกนี้ยังปล่อยมลภาวะและก๊าซคาร์บอนน้อยกว่ามาก หากใช้แทนน้ำมันทั่วไป มันจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 60% เลย เป็นเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับโลกสุดๆไปเลยนะเนี่ย จักรยานไฟฟ้าความเร็วสูง เจ้าจักรยานหน้าตาไฮเทคไม่มีซี่ล้อคันนี้ มันมีชื่อว่ารีโวถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัทเบโนด้วยความประหลาดของล้อมันทำให้มีผู้คนมากมายไม่แน่ใจเรื่องความแข็งแรง แต่จากการทดสอบมันสามารถรับมือกับความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้สบายมาก ความพิเศษของจักรยานคันนี้คือระบบไฟฟ้าที่ชาร์จไฟเพียง 3 ชั่วโมง แต่วิ่งได้เกือบ 60 กิโลเมตร แม้แต่ตอนที่แบตหมด ผู้ใช้งานก็ยังสามารถปั่นด้วยตัวเองได้ ก็มันจักรยานนี่เนอะ นอกจากนั้นมันยังมีคันเร่งสำหรับทำความเร็วได้ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังไม่จบค่ะ ที่พิเศษมากคือมันทำงานด้วยระบบดิจิตอลทั้งหมด นั่นแปลว่าเราสามารถหยุดการทำงานทั้งหมดโดยการจิ้มแค่ครั้งเดียว ไม่แปลกใจเลยที่เจ้ารีโวจะทำยอดขายไปกว่า 80 ล้านบาทในเวลาไม่ถึงเดือน ปังขนาดนี้สงสัยต้องไปหาซื้อบ้างซะแล้ว
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ